สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้เกิด อารมณ์ว่างงาน <laughs> ว่างงานโดยไม่เจตนานะคะ ก็ มาเดินเล่นค่ะ ที่สวนสาธารณะเนาะ จะเป็นสวน เขาเรียกว่า
Bundeplotanlage.
ในเมืองที่ทำงานนะคะ ก็บังเอิญว่า ได้รับโทรศัพท์ด่วน ไม่ต้องทำงาน ว่างจัดค่ะทีนี้ ว่างทั้งวัน เหมือนได้พักร้อนเลยอาทิตย์นี้หยุด4 วันนะคะ แจ๋ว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  มาค่ะ สวนนี้ก็เคยมาบ่อยแล้วเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้รู้ตัวมาก่อนนะคะ ว่าจะได้หยุดเนาะก็เลย เมื่อวานนี้ก็พยายามจะมาแล้วเนาะแต่ว่า มันไม่มีที่จอดรถ นะคะ บังเอิญวันนี้มีที่จอดรถนะคะ ก็พามาค่ะเนี่ยมาชม อันนี้ก็คือ โอ้ยไม่ได้เอาขนมมาตัวเอง น้องหงน้องห่านนะคะ แล้วก็เป็ดเนาะ ถ้าได้ตั้งใจนี่ก็คือจะเอาขนมมาด้วย แล้วก็ เอามาให้เขาอะค่ะ มันไม่ได้ตั้งใจเนาะ แล้วในการที่เรามาครั้งนี้ไม่ใช่มาเห็นแต่นกแต่เป็ดแต่ห่านเนาะ ธรรมชาติสวยงามนะคะ เป็นอะไรที่เขาได้ ให้ ได้อนุรักษ์ไว้ให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะที่นี่เนาะ ก็ออกกำลังกายกันก็มีนะคะ จักรยาน สวัสดีค่ะ